ตอนนี้หน้าสดนะคะ ลงครีมบำรุงผิวแล้วเรียบร้อย ตอนนี้จะทาแป้งของ Gino McCray นะคะ เบอร์ 02 Vanilla Vanity นะคะ ขอเก็บผมนิดนึง ต้องทาคอด้วยนะคะ โอเค วันนี้ยังมาโรงเรียนนะคะ เพราะว่ามาซ้อมเด็กแข่ง แข่งกิจกรรม crossword นะคะ ก็ตา <coughs> เราใช้ของ Pixi นะคะ Pixi ไม่มีที่ปัดนะคะ แล้วก็ โอ๊ย จะหลุดแล้ว เราจะเอาสีนี้นะคะ ทายังไงให้เหมือนไม่ทา เบาๆ โอเคนะคะ ต่อไปแป้ง <coughs> ใช้ของ Giffarine Innovia เซต 02 Orange Summer ตัวนี้ แต่งเป็น everyday look กับเครื่องสำอางไม่กี่ชิ้น ระเรื่อระเรื่อนะคะ เสร็จแล้วก็ <coughs> ลงลิปสติก วันนี้แม่จะลง Giffarine Innovia LI 04 ค่ะ สีเจิดจรัสมากนะคะ แบบขอเกลี่ยนิดนึง โอเค ได้แล้วนะคะ ทีนี้ตานะคะก็เป็นมัสคาร่าแม่รุ้งค่ะ มัสคาร่าแม่รุ้ง ขึ้นชื่อเรื่องเพิ่มความยาวค่ะ โอ้ย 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 <laughs> เราไม่ได้ใช้กระจกนะคะ เราใช้จอโทรศัพท์ กล้องโทรศัพท์เลยนะคะ แต่ว่าเราน่าจะใช้อันนี้มากกว่านะ ปุ๊ช ชอบมากค่ะ เวลาล้างออกแล้วเขาจะเป็นเหมือนแบบใยไฟเบอร์นะคะ ไม่ทำให้ตาดำนะคะ เหมือนมัสคาร่าทั่วไป นะคะ ต่อไปข้างล่างค่ะ โอเค ได้อยู่ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปสอนซ้อมคอนเสิร์ตก่อนนะคะ